ตอนนี้เจนะครับก็พาเพื่อนนะครับมาชม Hilux Revo นะครับตัว พรีรันเนอร์ สมาร์ท แค็บ สองจุดสี่ ตัว Entry นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบรถกันนะครับ นะครับ จุดแรกนะครับเป็นส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นไฮโดรเจนนะครับผม และกระจังหน้านะครับจะเป็นสีเทาดำนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของตัวยกสูงนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ มาส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับ โครเมียมนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มือเปิดโครเมียมนะครับ ส่วนตัวล้อนะครับ ล้ออันลอยนะครับ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สีเทาดำนะครับ ดิสเบรกหน้า ดัมเบรกหลังนะครับ ตัว Smart Cab นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ มาส่วนของด้านหลังนะครับ ผมก็จะเป็นส่วนของไฟท้ายนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบใหม่นะครับ ไฟท้ายใหม่นะครับ แล้วก็กันชนท้ายนะครับ มากับตัวรถเลยนะครับ มือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับ ไฟเบรกดวงที่สาม นะครับ มากับตัวรถนะครับ ส่วนด้านล่างรถนะครับ ก็จะมียางอะไหล่นะครับผม ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นกระทะนะครับ ฝาท้ายไฟท้ายกันชนท้ายเป็นแบบตัวท็อปเลยนะครับ ดูด้านนอกนี่ก็คือ แยกไม่ออกนะครับ ต่างกันที่ล้อนะครับ กับตัวท็อป และไฟหน้า เดี๋ยวเจพาไปดูด้านในกันครับ ส่วนตัวของด้านในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงฝั่งคนขับก่อนนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็จะเป็นกระจกนะครับ ตัวปุ่มควบคุมกระจกนะครับ ไฟฟ้าทั้งสองบานนะครับ ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับ มีระบบป้องกันการหนีบนะครับ ตัวล็อกกระจกนะครับ แล้วก็ ตัวล็อกประตูนะครับ ปุ่มปรับเลนกระจกซ้ายขวา แล้วก็ตัวพับกระจกนะครับ ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวดูด้านในกันครับ ส่วนตัวด้านในนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำเย็บตะเข็บสีขาวนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับมีปุ่มควบคุมตรงพวงมาลัยนะครับ ถุงลมนิรภัยสามใบนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหกสปีดนะครับ มีหน้าจอนะครับแบบสัมผัส รองรับนะครับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ อันนี้ก็ส่วนของหน้าปัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนโซลหน้านะครับ ภาพรวมนะครับทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ด้านบนนะครับก็จะมีที่จับนะครับสอง นะครับซ้ายขวาฝั่งข้างคนขับนะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับมีหนึ่งอันนะครับ อันนี้ในตัวรุ่นตัวเริ่มต้นของตัว Smart Cab ตัวยกสูงนะครับตัว Entry นะครับ ส่วนกุญแจนะครับผม มาดูกุญแจกัน กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะครับให้สองลูกนะครับแล้วก็สำรองหนึ่งลูกนะครับ เป็นกุญแจแบบพับได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคอนโซลกลางนะครับ ส่วนฝั่งคอนโซลกลางนะครับก็จะเป็นในปุ่มนะครับ Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับ มีมาในตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ จะขับแบบประหยัดพลังงานนะครับหรือว่าขับแบบสปอร์ต ได้เลยนะครับอัตราเร่งทันใจนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับตรงกลาง ที่วางแก้วนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Smart Cab เปิดได้นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ Entry นะครับ Prerunner นะครับ ด้านในกว้างเลยนะครับนั่งได้สบายครับ ตอนนี้นะครับเจก็พาเพื่อนๆนะครับชมรอบรถนะครับ Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ Prerunner นะครับตัว Entry นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของ Smart Cab ตัวยกสูงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ ให้เจด้วยนะครับ หากเพื่อนๆนะครับสงสัยข้อมูลรถใหม่นะครับสนใจรถใหม่นะครับ หรือต้องการขายรถเก่าซื้อคันใหม่นะครับมาเทิร์นกันได้นะครับ เรารับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้นะครับเจก็ พาเพื่อนชมรอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้วเดี๋ยวเจก็ขอลาไปก่อนเลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ